ท่ามกลางทุ่งนาสีทองอร่ามของหมู่บ้านดอนทอง ไม่มีใครไม่รู้จัก เศรษฐีบุญ ชายชราผู้ใจดีที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากศูนย์ จนกลายเป็นเจ้าของโรงสี และที่ดินนับร้อยไร่ แต่ในความมั่งคั่งนั้น กลับมีความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ใต้หลังคาคฤหาสน์ไม้สักหลังใหญ่ ราวกับรอยร้าวที่รอวันปริแตก ในห้องนอนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นยาสมุนไพร และเสียงหอบหายใจโรยริน เศรษฐีบุญนอนทอดร่างอยู่บนเตียงไม้แกะสลัก ดวงตาที่เคยคมกล้า บัดนี้ฝ้าฟาง เขากำลังมองดูลูกชายทั้งสองคนที่นั่งอยู่ข้างเตียง ด้วยความรู้สึกที่ต่างกันสุดขั้ว ทองคำลูกชายคนโต นั่งตัวตรง ขยับแหวนทองในนิ้วไปมา สายตาของเขาไม่ได้จดจ้องที่ใบหน้าซูบผอมของพ่อ แต่กลับปรายตาไปทางตู้เซฟ และหีบเหล็กที่วางอยู่มุมห้องอยู่เป็นระยะ ในใจของเขาคำนวณมูลค่าของโรงสีและที่ดินแปลงงามไว้เรียบร้อยแล้ว ขณะที่เงินดี ลูกชายคนเล็ก นั่งคุกเข่าประคองมืออันสั่นเทาของพ่อไว้ น้ำตาคลอเบ้า เขาคอยเอาผ้าชุบน้ำซับหน้าผากให้พ่ออย่างแผ่วเบา โดยไม่สนใจสิ่งของใด ๆ ในห้องนั้นเลย ทองคำ เงินดี ฟังพ่อให้ดีนะ ครับพ่อ พ่อไม่ต้องพูดมากหรอก พักผ่อนเถอะ เรื่องงานที่โรงสีผมจัดการได้ ทองคำรีบแทรกขึ้น น้ำเสียงฟังดูเหมือนห่วงใย แต่แฝงด้วยความทะเยอทะยาน พี่ทองคำ ให้พ่อพูดให้จบก่อนเถอะครับ เงินดีปรามเบาๆ ก่อนจะหันไปหาพ่อ พ่อมีอะไรอยากสั่งเสียพวกเราไหมครับ เศรษฐีบุญฝืนยิ้ม พยายามยันตัวขึ้นนั่ง โดยมีเงินดีช่วยประคอง เขาชี้มือไปที่หีบเหล็กสีดำมะเมื่อมที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง ในหีบนั้น พ่อใส่พินัยกรรมและของสำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อไว้ ดวงตาของทองคำเบิกกว้างขึ้นทันที เขาลุกขึ้นยืน ราวกับจะถลาไปที่หีบใบนั้น พินัยกรรม พ่อเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แล้วแบ่งยังไง ผมเป็นลูกคนโต ผมควรจะได้ดูแลกิจการหลักใช่ไหมครับพ่อ เศรษฐีบุญถอนหายใจยาว ทองคำเอ๋ย เจ้ามองเห็นแต่ตัวเลขในบัญชี จนมองไม่เห็นความตายที่อยู่ตรงหน้าพ่อเลยหรือ โถพ่อ ผมก็แค่ถามเผื่อไว้ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ ทองคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆ พ่อครับ เรื่องสมบัติเอาไว้ก่อนเถอะ พ่อกินน้ำหน่อยนะ เงินดียื่นจอกน้ำให้พ่อ เศรษฐีบุญจิบน้ำเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ลูกทั้งสองต้องชะงัก ฟังคำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อให้ดี หีบใบนี้ห้ามใครเปิดจนกว่าจะครบ7 วันหลังจากที่พ่อจากโลกนี้ไปแล้ว และต้องเปิดต่อหน้าพวกเจ้าทั้งสองคนพร้อมกันเท่านั้น ทำไมต้องรอถึง7 วันครับพ่อ เปิดเลยตอนนี้ไม่ได้หรือ ทองคำเริ่มกระสับกระส่าย ถ้าในนั้นมีคำสั่งด่วนเรื่องการซื้อขายข้าวที่ผมค้างไว้ล่ะ 7 วันเพื่อให้พวกเจ้าได้อยู่กับความเศร้าและทบทวนตัวเอง ไม่ใช่การเฉลิมฉลองบนกองเงินกองทองของพ่อ ชายชราตอบด้วยสายตาจริงจัง ผมรับปากครับพ่อ ผมจะรอจนกว่าจะถึงเวลา และจะดูแลพี่ทองคำอย่างดี เงินดีรับคำหนักแน่น มึงจะมาดูแลกูทำไมเงินดี กูเป็นพี่ กูต้องดูแลมึงสิ ทองคำหันไปตวาดน้องชาย ก่อนจะหันมาถามพ่อต่อ แล้วกุญแจล่ะครับพ่อ กุญแจอยู่ที่ไหน เศรษฐีบุญไม่ตอบ แต่เขากลับหยิบสร้อยคอที่มีกุญแจเก่าๆสองดอกคล้องกันอยู่ ออกมาจากใต้หมอน เขาเรียกให้ลูกทั้งสองเข้ามาใกล้ แล้ววางกุญแจคนละดอกลงในมือของทองคำและเงินดี คนละดอก หากขาดดอกใดดอกหนึ่ง หีบนี้จะไม่มีวันเปิดออก โดยไม่ทำลายพินัยกรรมข้างใน ทองคำกำกุญแจแน่นจนมือสั่น พ่อหมายความว่าผมต้องรอน้องงั้นหรอ ใช่ พวกเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะรอและทำร่วมกัน ทันใดนั้น ร่างของเศรษฐีบุญก็กระตุกเกร็ง ลมหายใจเริ่มขาดช่วง เงินดีร้องเรียกพ่อด้วยความตกใจ พ่อ พ่อครับ ใครก็ได้ตามหมอเร็ว ขณะที่เงินดีพยายามกอดร่างของพ่อไว้ ทองคำกลับยืนนิ่ง สายตาของเขาจ้องเขม็งไปที่หีบเหล็กใบนั้น ในหัวของเขาไม่ได้คิดถึงอ้อมกอดของพ่อ แต่คิดถึงรหัสผ่านและกลไกของหีบที่เขาเพิ่งได้รับกุญแจมา พ่อ พ่อไปสบายนะ ทองคำพึมพำเบาๆ แต่ในใจกลับคิดว่า กุญแจอีกดอกอยู่ที่ไอ้เงินดี ถ้ากูอยากได้สมบัติทั้งหมด กูต้องหาวิธีเอากุญแจดอกนั้นมาให้ได้ก่อน7 วัน คืนนั้น ร่มโพใหญ่แห่งบ้านดอนทองได้ล้มลง ท่ามกลางเสียงไหว้พระสวดมนต์ของเงินดี และเสียงคำคำนวณผลประโยชน์ที่ดังอยู่ในใจของทองคำ ศึกแย่งชิงมรดกได้เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วินาทีที่ลมหายใจสุดท้ายของเศรษฐีบุญสิ้นสุดลง โดยที่ร่างของเขายังไม่ทันจะเย็นสนิทเสียด้วยซ้ำ บรรยากาศในคฤหาสน์ไม้สักหลังใหญ่ เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเพียงไม่กี่วัน หลังสิ้นลมเศรษฐีบุญ กลิ่นธูปและเสียงสวดอภิธรรมที่ควรจะนำมาซึ่งความสงบ กลับกลายเป็นม่านหมอกแห่งความอึดอัดที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ โดยเฉพาะระหว่างพี่น้องสองคนที่มีกำแพงแห่งความระแวงกั้นกลาง ทองคำเดินกร่างไปทั่วโรงสีตั้งแต่วันที่3ของงานศพ เขาจัดแจงสั่งการคนงานด้วยน้ำเสียงดุดัน ราวกับว่าตนเองคือเจ้าของที่แท้จริง โดยไม่ต้องรอการแบ่งมรดก เฮ้ย ไอ้พวกนั้น ยกข้าวขึ้นรถไปส่งที่ท่าเรือให้หมด แล้วบัญชีนั่นน่ะ เอามาให้ข้าดูคนเดียว ไม่ต้องไปผ่านตาไอ้เงินดีมัน ทองคำตะคอกสั่งคนงานเก่าแก่ แต่คุณทองคำครับ ปกติคุณท่านให้คุณเงินดีเป็นคนตรวจบัญชีนะครับ เพราะคุณเงินดีละเอียดกว่า คนงานท้วงขึ้นด้วยความซื่อ นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้พ่อข้าไม่อยู่แล้ว ข้าเป็นพี่คนโต สมบัติทุกอย่างข้ามีสิทธิ์ดูแลก่อน ใครมีปัญหาอะไรไหม ทองคำวางอำนาจจนคนงานต้องก้มหน้าหลบตา ในขณะที่ทองคำกำลังวุ่นอยู่กับการยึดกุมอำนาจ เงินดีกลับนั่งอยู่หน้าหีบศพของพ่อด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย เขาไม่ได้สนใจว่าใครจะขนข้าวไปไหน หรือใครจะคุมบัญชี สิ่งที่เขาเสียใจที่สุด คือการที่เห็นพี่ชายร่วมสายเลือดเปลี่ยนไปเพียงเพราะอำนาจเงินทอง เมื่อเข้าสู่วันที่5ของงานศพ ความโลภในใจของทองคำเริ่มสุกงอมจนทนไม่ไหว เขานั่งมองกุญแจในมือที่พ่อทิ้งไว้ให้ มันเป็นกุญแจทองเหลืองรูปร่างประหลาด เขาพยายามจินตนาการถึงทองคำแท่ง และโฉนดที่ดินที่ควรจะนอนอยู่ในหีบเหล็กใบนั้น ถ้าข้าเปิดมันก่อน ข้าก็ได้เลือกก่อน ข้าจะรอให้ไอ้เงินดีมาแบ่งทำไม ในเมื่อข้าสร้างบารมีมามากกว่ามัน ทองคำคิดในใจขณะที่คนอื่นในบ้านกำลังหลับไหล กลางดึกคืนนั้น ทองคำแอบย่องเข้าไปในห้องนอนของพ่อที่ยังคงปิดสนิท เขาถือเทียนไขเล่มหนึ่ง ซึ่งเปลวไฟไหวระริกตามแรงลม ราวกับจะเตือนถึงลางร้าย เขาตรงไปที่หีบเหล็กดำสนิทใบนั้น หัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น แค่กุญแจดอกเดียว พ่อบอกว่าต้องมีสองดอกถึงจะเปิดได้ แต่มันจะจริงหรือ หีบเก่าๆแบบนี้ข้าจะงัดให้ดู เขาพยายามใช้เหล็กแหลมงัดแงะ แต่หีบกลับแข็งแกร่งกว่าที่คิด จนกระทั่งเขาสังเกตเห็นว่าแม่กุญแจของหีบนี้ มีรูเสียกุญแจสองรูที่ต้องไขพร้อมกันจริงๆ ทองคำสบถออกมาด้วยความขัดใจ ไอ้เงินดี ข้าต้องได้กุญแจจากมัน ทองคำเดินย่องไปยังกระท่อมไม้ที่เงินดีมักจะไปนอนเฝ้าศพพ่อ เขาเห็นน้องชายหลับสนิทด้วยความอ่อนล้าจากการช่วยงานศพมาทั้งวัน กุญแจดอกที่สองห้อยอยู่ที่คอของเงินดี ทองคำใช้ความชำนาญในการหัวขโมยเก่า ที่เคยแอบทำสมัยวัยรุ่น ค่อยๆ ปลดสร้อยออกมาได้อย่างง่ายดาย เขากลับมาที่ห้องพ่ออีกครั้ง มือสั่นเทาขณะเสียกุญแจสองดอกเข้าพร้อมกัน เสียงกลไกดังคลิกหนักหนึ่งครั้ง ทันทีที่ฝาหีบเปิดออก ทองคำแทบจะกลั้นหายใจไม่ได้ แต่ทว่าสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาไม่ใช่ทองคำแท่งระยิบระยับ ไม่ใช่เงินปึกใหญ่ และไม่ใช่โฉนดที่ดินผืนงาม อะไรกันเนี่ย ทองคำอุทานออกมาด้วยความตกใจและโมโห ในหีบใบใหญ่ที่เขาเฝ้าฝันถึง กลับมีเพียงกุญแจเก่าๆอีกสองดอก วางอยู่บนผ้ากำมะหยี่สีแรง และมีจดหมายเล็กๆ เขียนด้วยลายมือของพ่อว่า มรดกที่แท้จริง อยู่ที่ที่เจ้าไม่เคยมองเห็น กุญแจสองดอกนี้ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีชื่อเจ้าของ และไม่มีร่องรอยของสมบัติชิ้นอื่นเลย พ่อเล่นตลกอะไรกับข้า สมบัติหายไปไหนหมด เขารื้อค้นจนหีบแทบพัง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ทันใดนั่นเอง เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นที่ประตู ทองคำสะดุ้งสุดตัวและรีบปิดหีบ แต่ไม่ทันแล้ว เงินดียืนอยู่ตรงนั้นด้วยใบหน้าผิดหวังอย่างถึงที่สุด เขาลูบคอตัวเองที่ไร้สร้อยกุญแจ พี่ทองคำ พี่ทำแบบนี้ทำไมครับ เงินดีถามด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าแค่มาตรวจดูความเรียบร้อย กลัวขโมยจะขึ้นบ้าน ทองคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆ ขณะที่ในมือยังกำกุญแจใหม่สองดอกนั้นไว้แน่น 7 วัน พ่อขอเวลาเราแค่ 7 วัน พี่รอไม่ได้เลยหรือครับ เงินดีเดินเข้ามาใกล้ แล้วในหีบมีอะไร พี่ถึงได้ทำหน้าตาเหมือนคนเสียสติแบบนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น พ่อหลอกเรา พ่อไม่มีสมบัติอะไรเหลือแล้ว ทองคำตะคอกใส่หน้าน้อง หรือว่ามึงแอบยักยอกไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมไอ้เงินดี มึงเอาทองไปซ่อนไว้ที่ไหน ผมไม่ได้เอาอะไรไปไหนทั้งนั้นพี่ ผมอยู่กับศพพ่อตลอดเวลา พี่นั่นแหละที่คอยแต่จะจ้องจับผิดคนอื่น ทองคำขยับเข้าไปคว้าคอเสื้อน้องชาย มึงฟังนะ กุญแจสองดอกใหม่ๆ เนี่ยข้าจะเก็บไว้เอง มึงไม่ต้องมายุ่ง มึงมันลูกรัก พ่อคงบอกความลับมึงไปหมดแล้วสิ ว่าสมบัติอยู่ที่ไหน ความลับของพ่อคือความดีที่พ่อทำไว้ต่างหากพี่ทองคำ ไม่ใช่ทองคำในหีบที่พี่โหยหา เงินดีพยายามแกะมือพี่ชายออก พี่กำลังถูกความโลภบังตา จนมองไม่เห็นความจริง หุบปาก ตั้งแต่วันนี้ไป โรงสีเป็นของข้า ท่าข้าวเป็นของข้า มึงไปอยู่ที่กระท่อมปลายนาโน่น ถ้าพ่อไม่มีเงินเหลือให้ข้า มึงก็อย่าหวังจะได้อะไรไปแม้แต่สลึงเดียว ทองคำผลักน้องชายจนล้มลง ก่อนจะเดินกระแทกเท้าออกไปจากห้อง พร้อมกับกุญแจปริศนาสองดอก ที่เขาคิดว่ามันคือกุญแจขุมทรัพย์ โดยไม่รู้เลยว่า ความร้าวฉานในครั้งนี้กำลังจะนำพาสิ่งที่น่ากลัวกว่าความยากจนมาสู่ชีวิตของเขา เงินดีนั่งลงบนพื้นห้องของพ่อ น้ำตาไหลริน เขาไม่ได้เสียใจที่ถูกไล่ไปอยู่กระท่อม แต่เขาเสียใจที่คำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อ เรื่องความสามัคคี ถูกทำลายลงด้วยมือของพี่ชายเพียงคนเดียว เปลวไฟสีส้มสว่างวาบขึ้นท่ามกลางความมืดมิดของคืนเดือนดับ ควันไฟสีดำโชยฟุ้งไปตามลม พัดพาเอาเสียงเปรี้ยของไม้ไผ่ที่ถูกเผาไหม้ดังสนั่นไปทั่วท้องนา เงินดีสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจกลัว ภาพตรงหน้าคือยุ้งฉางข้าวเปลือกเพียงหลังเดียว ที่พ่อแบ่งให้ไว้ทำกิน บัดนี้กำลังถูกไฟกลืนกินอย่างรวดเร็ว ช่วยด้วย ไฟไหม้ ใครก็ได้ช่วยด้วย เงินดีตะโกนก้อง พยายามหิ้วถังน้ำไปสาดดับไฟ แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ในเงามืดห่างออกไปไม่ไกล ธงธรรมยืนมองผลงานของนักเลงท้ายหมู่บ้านที่เขาจ้างมาด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม ในมือของเขายังกำกุญแจสองดอกที่พบจากหีบไว้แน่น ความโกรธแค้นที่หาทางไขความลับสมบัติไม่ได้ บวกกับความโลภที่อยากกำจัดเสี้ยนหนามอย่างน้องชายทำให้เขาเลือกเดินบนเส้นทางสายมืด ในเมื่อกูหาทองไม่เจอ มึงก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบไอ้เงินดี ทองคำพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะเริ่มแผนการขั้นต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นณลานวัดดอนทอง ชาวบ้านต่างพากันมามุงดูเหตุการณ์ด้วยความตื่นตระหนก เมื่อทองคำลากตัวเงินดีที่สภาพมอมแมมไปด้วยเขม่าวควัน มาหยุดอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้าน และพระอาจารย์ที่เคารพรัก โดยมีชาวบ้านนับร้อยยืนเป็นพยาน ผู้ใหญ่ ทุกคนดูมัน ดูไอ้คนกตัญญูนี่ ทองคำตะโกนเสียงดังป่าวประกาศ เมื่อคืนมันเผายุ้งฉางตัวเองเพื่อทำลายหลักฐาน เพราะมันแอบขโมยทองคำแท่งในห้องพ่อไปจนหมด เงินดีที่ยังช็อกกับเหตุการณ์ไฟไหม้ถึงกับเข่าทรุด พี่พูดอะไรนะพี่ทองคำ ผมจะทำแบบนั้นไปทำไม ยุ้งข้าวนั่นคือลมหายใจของผมนะ มึงอย่ามาทำเป็นบีบน้ำตา ทองคำปั้นหน้ายักษ์ ข้าเข้าไปตรวจห้องพ่อเมื่อเช้า ทองคำแท่ง10แท่งที่พ่อเคยบอกว่ามี มันหายไป แล้วใครล่ะที่จะเข้าออกห้องพ่อได้สะดวกถ้าไม่ใช่ลูกรักอย่างมึง ผมไม่เคยเห็นทองคำแท่งอะไรนั่นเลย พี่นั่นแหละที่แอบเข้าห้องพ่อกลางดึกวันก่อน ผมยังเห็นพี่ถือกุญแจอยู่เลย เงินดีโต้กลับด้วยความอัดอั้น ชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบ แบ่งฝ่ายกันมองดูสองพี่น้อง กุญแจนี่เหรอ ทองคำชูกุญแจสองดอกนั้นขึ้น นี่คือกุญแจที่พ่อทิ้งไว้ให้ข้าดูแลมรดก แต่มึงมันโลภอยากได้มากกว่าที่พ่อให้ เลยแอบไปขโมยทองมาซ่อนไว้ในยุ้งข้าว พอเห็นข้าจะจับได้ มึงเลยชิงเผายุ้งทิ้งใช่ไหม มันไม่จริง ผู้ใหญ่ครับ ผมถูกใส่ร้าย พี่ทองคำเขาจ้างคนมาเผายุ้งผม ผมเห็นเงาคนวิ่งหนีไปทางบ้านนักเลงท้ายหมู่บ้าน เงินดีหันไปขอความเป็นธรรมจากผู้ใหญ่บ้าน ทองคำก้าวเข้าไปกระชากคอเสื้อน้องชายอย่างแรง มึงยังมีหน้ามาปรักปรำข้าอีกเหรอ ไอ้คนเนรคุณ พ่อตายไปยังไม่ทันเผา มึงก็ริเป็นหัวขโมยเสียแล้ว เพลี้ย ฝ่ามือหนาของทองคำฟาดลงบนใบหน้าของเงินดีจนล้มคว่ำ ชาวบ้านบางส่วนร้องอุทานด้วยความตกใจ หยุดเดี๋ยวนี้นะทองคำ ผู้ใหญ่บ้านตะโกนห้าม เรื่องนี้ต้องมีหลักฐาน มึงจะมาลงไม้ลงมือกับน้องกลางลานวัดแบบนี้ไม่ได้ หลักฐานเหรอ นี่ไงหลักฐาน ทองคำโยงถุงผ้าเล็กๆ ที่เขาแอบไปวางไว้ใต้กองขี้เถ้าของยุ้งฉางเมื่อรุ่งสางออกมา ภายในมีเศษทองคำที่ถูกหล่อเหลวเสียรูปทรง ซึ่งเป็นทองที่เขาแอบจิกมาจากลิ้นชักแม่มานานแล้ว ข้าเจอสิ่งนี้ในไฟของมัน มึงจะแก้ตัวว่ายังไงไอ้เงินดี เงินดีมองเศษทองนั้นด้วยความนิ่งอึ้ง เขาตระหนักได้ทันทีว่าพี่ชายเขาวางแผนไว้แยบยลเพียงใด ความเสียใจที่ถูกพี่ชายแท้ๆทรยศ มันเจ็บปวดยิ่งกว่าเปลวไฟที่ลามเลียผิวหนัง พี่ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ เงินดีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ น้ำตาแห่งความขมขื่นไหลอาบแก้ม เพียงเพื่อเศษเงินทอง พี่ถึงกับต้องฆ่าน้องทั้งเป็นเลยหรือ กูไม่มีน้องอย่างมึง ทองคำคำรามพร้อมกับเตะซ้ำไปที่ชายโครงของเงินดี นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป มึงกับกูขาดกัน มรดกทุกชิ้นข้าจะยึดคืนให้หมด มึงไปแต่ตัวเลยไป เงินดีพยุงตัวลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เขาจ้องตาพี่ชายด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จากความโศกเศร้ากลายเป็นความเด็ดเดี่ยว ได้ ถ้าพี่อยากได้นัก สมบัติพัสถานพวกนั้นพี่เอาไปให้หมด แต่จำไว้นะพี่ทองคำ สิ่งที่พี่เผาไปไม่ใช่แค่ยุ้งข้าวของผม แต่พี่ได้เผาความพินาศใส่ตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว มึงแช่งกูเหรอ ทองคำจะถลาเข้าไปทำร้ายอีกครั้ง แต่คราวนี้ชาวบ้านช่วยกันดึงตัวไว้ พอได้แล้วทองคำ พระอาจารย์ที่นั่งมองอยู่เงียบๆเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวาน สมบัติที่แย่งชิงกันด้วยเลือดและน้ำตา มันจะกลายเป็นไฟเผาผลาญเจ้าเองในวันหน้า ส่วนเงินดี เจ้าจงไปเสียเถิด ไปหาทางที่สงบ สัจจะจะคุ้มครองผู้ประพฤติชอบ เงินดียกมือไหว้พระอาจารย์และผู้ใหญ่บ้าน เขาไม่ได้หันไปมองพี่ชายอีกเลย เขาเดินออกจากลานวัดไปพร้อมกับร่างกายที่บอบช้ำ และหัวใจที่แตกสลาย มุ่งหน้าสู่ทุ่งนารกร้างที่พ่อเคยยกให้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย โดยไม่มีใครรู้เลยว่า กุญแจอีกดอกที่เหลืออยู่กับเงินดีนั้น ซึ่งทองคำไม่ได้เอาไปในคืนที่แอบขโมย เพราะมันคนละชุดกันกำลังจะนำเขาไปสู่ความจริงบางอย่าง ทองคำยืนหอบหายใจอยู่กลางลานวัด ท่ามกลางสายตาหวาดหวาระแวงของชาวบ้าน เขาชูกุญแจในมือขึ้นราวกับผู้ชนะ แต่ในใจเขากลับรู้สึกหนาวเหน็บอย่างประหลาด กุญแจสองดอกในมือนั้นดูหนักอึ้งและเย็นเฉียบ ราวกับมันกำลังรอเวลาที่จะลงทัณฑ์ผู้ที่ถือครองมันด้วยความอธรรม
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างหนักหลังจากเหตุการณ์กลางลานวัด เงินดีเดินโซซัดโซเซกลับมายังกระท่อมปลายนาที่สภาพทรุดโทรม ร่างกายที่บอบช้ำจากรอยตีนของพี่ชาย ยังไม่เจ็บแสบเท่ากับหัวใจที่ถูกกรีดจนเหวอะหวะ เขาขังตัวเองอยู่ในความมืด มีเพียงเสียงอึ่งอ่างและเสียงฝนที่คอยเป็นเพื่อนในคืนที่อ้างว้างที่สุด เขานั่งจ้องมองกุญแจทองเหลืองในมือที่เขาสวมติดคอไว้ตลอดเวลา กุญแจดอกนี้พ่อเป็นคนสวมให้เขาด้วยมือตัวเองก่อนจะสิ้นลม พร้อมกับกระซิบสั่งว่า หากเจ้าไม่เหลือใคร ให้กลับไปที่กระท่อมที่พ่อเคยใช้พักใจ เงินดีลุกขึ้นจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซดวงเล็ก แสงไฟสลัวเผยให้เห็นหีบไม้ใบเก่าที่วางทิ้งไว้ใต้เตียงไม้ไผ่ มันเป็นหีบที่ดูไม่มีค่าใด ๆ จนทองคำไม่ได้ฉายตาแลในวันที่เขามาขนของมีค่าออกไป เงินดีสอดกุญแจเข้าไปในรูกุญแจที่เต็มไปด้วยหยากไย่ คลิก ฝาหีบไม้เปิดออกอย่างง่ายดาย แต่ภายในไม่มีเงินทองหรือแก้วแหวน มีเพียงสมุดบันทึกเล่มหนาที่ขอบกระดาษเริ่มเหลือง และม้วนกระดาษเก่าๆม้วนหนึ่ง เงินดีคลี่ม้วนกระดาษออกดูภายใต้แสงตะเกียง แล้วน้ำตาก็ไหลพรากออกมา มันคือโฉนดที่ดินรกร้างชายป่าผืนที่แย่ที่สุดในสายตาคนทั่วไป แต่มันกลับถูกระบุไว้ในพินัยกรรมแนบท้ายว่า ที่ดินผืนนี้คือที่ดินแห่งสัจจะ ส่วนในสมุดบันทึกนั้น พ่อของเขาเขียนบันทึกความดีที่เขาและทองคำเคยทำร่วมกันในวัยเด็ก วันที่ทองคำช่วยน้องตกน้ำ วันที่เงินดีแบ่งขนมให้พี่ พ่อหวังว่าวันหนึ่ง ลูกจะกลับมาอ่านสิ่งนี้ในวันที่หลงทาง เงินดีสะอึกสะอื้นพลางกอดสมุดเล่มนั้นไว้แนบอก พ่อครับ ทองคำเขาจำอะไรไม่ได้แล้ว เขาจำได้แต่เพียงตัวเลขและเงินทอง พ่อช่วยบอกผมทีว่าผมควรจะทำยังไงต่อไป ในเวลาเดียวกัน ณ คฤหาสน์ไม้สักที่เงียบสงัดจนน่าขนลุก ทองคำเดินวนเวียนอยู่ในห้องทำงานของพ่อ สายตาของเขาจับจ้องไปยังผนังห้องด้านหลังตู้เซฟ เขาใช้ปลายนิ้วลูบไล้รอยแยกเล็กๆ ที่เขาเพิ่งสังเกตเห็น เขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า นี่คือทางเข้าสู่ห้องลับที่ซ่อนขุมสมบัติที่แท้จริง ไอ้เงินดีมันได้โฉนดที่ดินกระจอกกระจอก แต่ข้าจะได้ทองคำที่พ่อสะสมไว้ทั้งชีวิต ทองคำแย่ยิ้มด้วยความยโส เขาสอดกุญแจที่พบในหีบเหล็กเข้าไปในร่องผนัง ทันทีที่ไขกุญแจ ผนังไม้สักก็เลื่อนเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินแคบๆที่มืดมิด ทองคำไม่รอช้า เขารีบก้าวเข้าไปข้างในทันที แต่ทว่าทันทีที่เท้าของเขาก้าวข้ามธรณีประตูหิน เสียงกลไกหนักๆก็ดังขึ้นจากเบื้องบน ตึง ประตูหินหล่นวูบลงมาปิดตายทางเข้าเดิมอย่างแน่นหนา ทองคำตกใจสุดขีด เขารีบหันกลับไปทุบประตู เฮ้ย อะไรกัน เปิดนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย เขารีบจุดไม้ขีดไฟขึ้นเพื่อให้แสงสว่าง แต่ภาพที่เห็นก็ทำให้เขาแทบสิ้นสติ ห้องนี้ไม่ใช่คลังสมบัติ มันเป็นเพียงห้องสี่เหลี่ยมแคบๆที่ว่างเปล่า ไม่มีทองคำแม้แต่แท่งเดียว มีเพียงอ่างน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำหยดลงมาจากเพดาน และกองฟางเก่าๆกองหนึ่ง ที่กำแพงมีตัวอักษรขนาดใหญ่เขียนไว้ด้วยปูนสร้างว่า ความโลภคือคุกที่เจ้าสร้างขึ้นเอง จงอยู่กับมันจนกว่าใจเจ้าจะสว่าง ไม่จริง พ่อหลอกข้า สมบัติอยู่ไหน พ่อเอาไปซ่อนที่ไหน ทองคำตะโกนอย่างเสียสติ เขาเริ่มใช้ไหล่กระแทกประตูหิน แต่ไม่มีการขยับเขยื้อน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ความมืดและความเงียบเริ่มกัดกินใจของเขา ทองคำเริ่มอ่อนแรง เขานั่งลงบนกองฟาง ความหิวเริ่มจู่โจมเขา ความเงียบทำให้เขาเริ่มได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดขึ้น ทำไมกูต้องขังตัวเองไว้ในความตายแบบนี้ เขาถามตัวเองในใจ เงินดี มันคงกำลังกินข้าวสบายใจในกระท่อมของมัน ส่วนกูกำลังจะอดตายในคฤหาสน์ของกูเอง เขาเริ่มนึกถึงภาพวันที่เขาเตะน้องชายกลางลานวัด นึกถึงดวงตาที่เจ็บปวดของเงินดี แล้วน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เงินดี พี่ขอโทษ ถ้าพี่ออกไปได้ พี่จะขอโทษมึง ทองคำพึมพำกับความมืด พ่อครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงให้กุญแจดอกนี้แก่ผม พ่อไม่ได้อยากให้ผมมั่งมี พ่ออยากให้ผมสำนึกผิด ทองคำนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องลับนั้น ความทรมานจากการขาดอาหารและน้ำเริ่มทำให้เขามองเห็นสัจธรรมทีละน้อย มรดกที่เขาวิ่งตามหามาทั้งชีวิต บัดนี้มันไม่มีค่าเท่ากับอากาศหนึ่งลมหายใจ และกุญแจที่เขาคิดว่าคือทางลัดสู่ความรวย กลับเป็นบ่วงกรรมที่ล็อกเขาไว้กับความโดดเดี่ยว ในขณะที่เขากำลังจะสิ้นหวัง เสียงสวดมนต์ของน้องชายที่แว่วมาจากที่ไกลๆ หรืออาจจะเป็นเพียงจินตนาการของเขาก็ได้ ก็ทำให้เขารู้สึกว่า เขายังอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดไป
ความเงียบงันภายในห้องลับใต้คฤหาสน์ไม้สักนั้น น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงพายุข้างนอก ทองคำนั่งพิงกำแพงปูนที่เย็นเฉียบ ร่างกายซูบผอมจนเห็นซี่โครง ริมฝีปากแห้งกร้านจนแตกเป็นขุย เขาถูกขังอยู่ในห้องที่เขาคิดว่าเป็นคลังสมบัติมานานถึง3 วัน 3 คืนแล้ว ย้อนกลับไป3 วันก่อน ด้วยความละโมบที่เห็นช่องกำแพงประหลาดหลังตู้เซฟของพ่อ เขาจึงใช้กุญแจสองดอกที่แย่งมาจากหีบเหล็กไขเข้าไป ทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้าไปในห้องมืดสนิท ประตูกลที่ถูกสร้างมาอย่างประณีตก็ลั่นไกปิดตายจากภายนอก กุญแจที่อยู่ในมือนั้นไขได้เพียงทางเข้า แต่กลับไร้รูไขออกจากด้านใน
ใครก็ได้ ช่วยด้วย เงินดี ช่วยพี่ด้วย เสียงของทองคำแหบพร่าจนแทบไม่ได้ยิน เขาจ้องมองกองสมบัติที่เขาคาดหวัง แต่มันกลับมีเพียงความว่างเปล่าและความมืด เขารู้ซึ้งแล้วว่าเงินทองที่เขาพยายามฮุบไว้ ไม่สามารถซื้อน้ำสักหยด หรืออากาศหายใจในตอนนี้ได้เลย ในขณะเดียวกัน เงินดีกำลังขุดดินอยู่ในที่ดินรกร้างผืนสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้ให้ เขาใช้กุญแจดอกสุดท้ายที่เขาแอบซ่อนไว้ ดอกที่พ่อให้ไว้กับเขาตั้งแต่แรกและไม่ได้ถูกแย่งไป ไขลงบนกล่องไม้ที่ฝังอยู่ใต้โคนต้นโพใหญ่ ตามคำบอกใบ้ในสมุดบันทึกที่เขาพบในกระท่อม แกรก ฝากล่องเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ทองคำ แต่คือจอบและเสียมเหล็กกล้าที่สลักชื่อของทองคำและเงินดีไว้คู่กัน พร้อมกับจดหมายสุดท้ายที่เปื่อยยุ่ย ลูกรัก สมบัติที่มั่นคงที่สุด คือหยาดเหงื่อจากน้ำพักน้ำรางของพวกเจ้าเอง และสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด คือแขนซ้ายและแขนขวาของกันและกัน จงดูแลพี่น้องของเจ้า เหมือนที่เจ้าดูแลเครื่องมือทำกินเหล่านี้ เงินดีทรุดตัวลงร้องไห้ เขาเข้าใจหัวใจของพ่อแล้ว พ่อไม่ได้ซ่อนทองไว้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง แต่พ่อต้องการให้พวกเขาช่วยกันสร้างมันขึ้นมาใหม่ ทันใดนั้น ความสังหรณ์ใจบางอย่างทำให้เขานึกถึงพี่ชาย เขาไม่ได้ยินข่าวคราวของทองคำมาหลายวันแล้ว ชาวบ้านบอกว่าโรงสีปิดเงียบ และไม่มีใครเห็นทองคำออกไปไหน เงินดีรีบวิ่งกลับไปที่คฤหาสน์ เขาตะโกนเรียกหาพี่ชายจนไปถึงห้องทำงานของพ่อ เขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆมาจากหลังกำแพง พี่ทองคำ พี่อยู่ในนั้นใช่ไหม เงินดีใช้ขวานจามลงบนผนังไม้และงัดประตูกลอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งบานประตูหนาหนักเปิดออก ร่างของทองคำถลาออกมาฟุบอยู่กับพื้นแทบเท้าของน้องชาย เขาสั่นเทไปทั้งตัวด้วยความหวาดกลัวและความหิวโหย เงินดีรีบประคองพี่ชายขึ้นมาแล้วป้อนน้ำให้ทีละนิด เงินดี มึงมาช่วยกูทำไม ทองคำถามด้วยเสียงสั่นเครือ แววตาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้เหลือเพียงความขลาดกลัว เพราะพี่คือพี่ของผมไงครับ ต่อให้พี่จะทำร้ายผมแค่ไหน แต่พ่อสอนผมเสมอว่าเรามีสายเลือดเดียวกัน เงินดีตอบพลางซับน้ำตาให้พี่ชาย ทองคำมองหน้าน้องชายแล้วหันไปมองห้องลับที่เกือบจะเป็นสุสานของเขา กูมันโง่เอง กูอยากได้สมบัติจนยอมฆ่าน้อง ยอมทิ้งคำสั่งพ่อ สุดท้ายสมบัติที่กูหาก็คือความว่างเปล่า กูเกือบตายในห้องที่เต็มไปด้วยความโลภของตัวเอง พี่ครับ ดูนี่สิครับ เงินดียื่นจอบและเสียมที่ขุดได้ให้พี่ชายดู นี่คือมรดกที่แท้จริงที่พ่อเหลือไว้ให้เรา พ่ออยากให้เราเริ่มใหม่ พี่กลับไปทำนาทำไรกับผมนะ เราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยกัน ทองคำรับเสียมเล่มนั้นมาลูบคลำ น้ำตาของลูกผู้ชายที่เคยเย่อหยิ่งไหลออกมาอย่างไม่อาจกลั้นได้ กูขอโทษ เงินดี กูขอโทษสำหรับทุกอย่างที่กูทำลงไป ยุ้งข้าวที่กูเผา กูจะสร้างคืนให้มึงด้วยมือของกูเอง ไม่ต้องหรอกที่ เราจะช่วยกันสร้างยุ้งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เงินดียิ้มทั้งน้ำตา หมู่บ้านดอนทองกลับมาสงบสุขอีกครั้ง พี่น้องสองคนกลับมาทำงานร่วมกันอย่างขันขัน ทองคำกลายเป็นคนอ่อนน้อมและรู้จักแบ่งปัน เขาเลิกบ้าอำนาจ และกลับมาเคารพในน้ำใจของน้องชาย ส่วนเงินดีก็ให้อภัยพี่ชายอย่างหมดสิ้น ทั้งสองช่วยกันบริหารโรงสี และทำนาในที่ดินรกร้างจนกลับมาเขียวขจีอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านที่เคยเห็นการปะทะกันกลางลานวัด ต่างก็พากันชื่นชมในความใจกว้างของเงินดี และความสำนึกผิดของทองคำ ทุกครั้งที่มีใครถามถึงเรื่องมรดกของเศรษฐีบุญ สองพี่น้องจะยิ้มให้กันแล้วตอบว่า มรดกของพ่อไม่ได้อยู่ในหีบเหล็ก แต่มันอยู่ในมือที่เราจับกันไว้ และในดินที่เราช่วยกันขุดทุกวัน ร่มโพที่เคยล้มลง บัดนี้ได้ผลิใบใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เพราะมันถูกรดน้ำด้วยความรักและการให้อภัย ไม่ใช่เลือดและความแค้นอีกต่อไป ทรัพย์สินเงินทองหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่พี่น้องและครอบครัวนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว หากทำลายไปแล้ว ต่อให้มีทองท่วมหัวก็ไม่สามารถซื้อคืนมาได้